5 อันดับดาราชายไทย พ่อแม่ช่างปั้น หล่อธรรมชาติ ในสังคมที่เรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องธรรมดา วันนี้เราจะพาไปส่องดาราชายตัวท็อปที่ไม่ได้ทำอะไรกับหน้าตัวเองเลย เรียกว่าเกิดมาก็หล่อสาวกรี๊ดสาวหลง จะมีใครกันบ้าง ตามมาดูกันเลย อันดับที่ 5 ศรรามเทพิทักษ์ พี่หนุ่มคนนี้เรียกว่าหน้าตาเข้าวงการมาเมื่อหลายสิบปียังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น แต่จะมีเพิ่มเติมก็คงจะเป็นประสบการณ์ทางการแสดง ที่แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พี่หนุ่มก็ยังเป็นพระเอกขายดีของวงการบันเทิง อันดับที่ 4 เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกมาดเข้มขวัญใจแม่ยก เวียร์เข้าวงการมานานหลายปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็หลายเพลา แต่ความหล่อเข้มกินใจของพี่เวียร์ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เรียกว่าหล่อเป็นดาวเด่นตั้งแต่สมัยเรียนวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันเลย ไม่เชื่อ ไปถามแม่หญิงการะเกด หวานใจคนสวย นางเอกคนละสังกัดได้เลย อันดับที่ 3 เจมส์ จิรายุ หนุ่มหล่อหน้าใสจากเมืองจระเข้คนนี้ แจ้งเกิดจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์กลายเป็นซุปตาเพียงข้ามคืน เพราะความหล่อใส แต่ไม่ไร้เดียงสา และคงเป็นเครื่องการันตีได้ว่าหนุ่มเจมส์หล่อแบบนี้มาตั้งแต่วันนั้น แต่จะมีเพิ่มเติมก็คือความเท่ความเป็นผู้ใหญ่ก็แค่นั้น อันดับที่ 2 ติ๊กเจษฎาภรณ์ สามีแห่งชาติคนดัง พี่ติ๊กมีผลงานเรื่องแรกๆ คือภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมือง ถ้าใครยังจำได้ว่าพี่ติ๊กของเราก็หล่อวัวตายควายล้มมาตั้งแต่สมัยนั้น ใครๆ ก็หลงกับความเท่ ความดาร์ก ความโหดของพี่ติ๊ก เวลาผ่านไปหลายสิบปี ความหล่อของพี่ติ๊กก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงน้อยลงเลย อันดับที่ 1 มาริโอ เมาเลอร์ พระเอกหนุ่มคนดังเข้าวงการมาก็นานตั้งแต่สมัยละอ่อนน้อย เริ่มต้นงานในวงการบันเทิงจากโฆษณา จนมาได้เล่นละคร เล่นภาพยนตร์ สังเกตได้เลยว่าความหล่อไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันแรกหล่ออย่างไร วันนี้ก็หล่ออย่างนั้น ฟันธงได้เลยว่าหนุ่มโอ้ไม่ได้ศัลยกรรมแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างกับดารา 5 หนุ่ม หล่อมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ จนเวลาผ่านไปหลายปี ความหล่อก็ยังคงอยู่ แถมดูเหมือนจะหล่อมากขึ้น ตามประสบการณ์เสียด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ